ครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของลิเวอร์พูล pure ๆนะครับ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านที่แอนฟิลด์6เกมติดต่อกันกำลังห่อเหี่ยวเหลือเกินครับ โอกาสจบ top four ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก จนกระทั่งต้องมาใส่เกียร์ 5 หน้าเดินในเกมยุโรปครับ เกมแรกชนะไลป์ซิกมาแล้ว 2-0 เกมนี้ พวกเขาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง 2-0 ครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมคัดมาให้เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆ7ประเด็นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ แรงเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ให้ตอบสนองอย่างเร้าใจ พร้อมระบบที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่าที่เคย ภายนอกดีไซน์โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เริ่มกันนะครับ นี่คือ 7 ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับเกมที่ลิเวอร์พูลงดดราม่าเอาชนะไลป์ซิกตีตั๋วผ่านสู่รอบต่อไป ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะไลป์ซิกเรามองเห็นอะไรบ้างครับ ข้อแรกนะครับเจอร์เก้นคล็อปใจถึงพึ่งได้ เล่นแบบไม่เน้นผลครับ แม้ว่าจะถือสกอร์ตุนอยู่ที่ 2-0 ครับ แล้วฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาในลีกเนี่ยมันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ตอนแรกนี่เราคิดว่าเดี๋ยวคล็อปจะมาเล่นแบบเน้นผลการแข่งขัน เน้นเกมรับมากขึ้นกว่าเดิม แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ คล็อปยังสั่งลูกทีมให้เล่นแบบ pressing สูงครับ high line defense ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่ต้องระวังเพราะ High Line Defense ถูกโจมตีแล้วตลอดช่วง 2 เดือนเนี่ยคู่แข่งหลาย ๆ ทีมสามารถโจมตีลิเวอร์พูลได้ เพราะตรงจุดนี้นี่แหละครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเจอกับผลงานที่น่าผิดหวัง แล้วครึ่งเวลาแรกครับไลป์ซิกก็สามารถที่จะโจมตีหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน ซึ่งเล่นงานที่ตรงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเหมือนกับว่ายูเลียนนาเกลส์มันรู้ครับว่าจุดเปราะบางที่สุดในแนวรับคือตรงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดีที่ว่าอลิสซงเบเกอร์ยังเซฟเอาไว้ได้ฟอลสเบิร์กมีโอกาสดีมากครับ แต่ยิงไม่คมเอง และหลายต่อหลายครั้งที่ไลป์ซิกสามารถเซตบอลสวยๆ ขึ้นมา ครองบอลเยอะกว่าบุกมากกว่า โอกาสยิงประตูได้มากกว่า แต่สุดท้ายพวกเขาไม่คมเอง แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยยิงประตูไม่ได้ในครึ่งเวลาแรก เช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลครับ มีโอกาสยิง 2-3 ครั้ง หลุดเดี่ยวของดิโก้โจต้า โมซาลาก็มีโอกาสแต่ยิงกันไม่คมเอง จบครึ่งแรกเสมอกันที่0-0ครับ ข้อที่ 2 3 ประสานในแดนหน้าดิโก้โชต้าเป็นผู้ปลดล็อก 3 ประสานอย่างซาร่ามาเน่ฟีมิโน ผลงานช่วงหลังๆดูตกต่ำลงไปเกมนัดนี้คล็อปไม่ได้ใช้โรเบโต ฟีมิโนมาใช้ดิโก้โชต้าเป็นกองหน้า false nine ยืนตรงกลาง ซ้ายขวาเป็นซาร่าแล้วก็มาเน่ สิ่งที่ได้เห็นจากการเล่นของ 3 คนนี้คือ เกมเมื่อคืนนี้คล็อปวางแท็กติก เหมือนเดิมครับ 4-3-3 แต่รายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อยดิโก้โชต้าครับเป็นกองหน้าตัวปลอมก็จริงครับแต่เล่นคนละแบบกับบ๊อบบี้ฟีมิโนบ๊อบบี้ฟีมิโนคือลงมาเชื่อม กับแดนกลางและประสานงานกับเพื่อนๆทางด้านข้างแต่ดิโก้โชต้า กองหน้าตัวปลอมจริงครับแต่สามารถส่ายไปส่ายมาได้ตลอดเวลาแต่ในบทบาทของบ๊อบบี้ฟีมิโนที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้มันเป็นหน้าที่ของทั้ง เตียโกกันตาร่าและจินี่มาราดุมในการที่จะขยับขึ้นมาเป็นตัวช่วยในเกมรุกสลับสับเปลี่ยนกันนี่คือสิ่งที่แตกต่างลงลึกในรายละเอียดลงไปมันไม่เหมือนเดิม และการเล่นลักษณะนี้ครับมันทำให้ดิโก้โชต้าฉายแววเด่น เขาไม่ได้อยู่ทางด้านริมเส้นมากไปเขาไม่ได้อยู่ทางด้านกราบมากไปเขาอยู่ตรงกลางและมีอิสระในการเล่นเกมรุกมันเลยทำให้ดิโก้โชต้าเนี่ยได้โอกาสลุ้นประตูเป็นว่าเล่นในครึ่งเวลาแรกครับจนกระทั่งมามีส่วนร่วมในการได้ประตูจากลูกแอสซิสต์ให้กับโมซาลาห์กระทุ้งประตู1-0เป็นลูกสำคัญเป็นลูกปลดล็อกให้กับลิเวอร์พูลและการเล่นของดิโก้โชต้าตลอดที่เขาอยู่ในสนามส่งผลชัดเจน แนวรุกของลิเวอร์พูลมีความอันตรายมากขึ้นตรงนี้ครับน่าสนใจมากว่าเกมต่อๆไปเมื่อบ๊อบบี้ฟิมิโนกลับมาจะเล่นกันยังไงโชต้าจะอยู่ตรงไหนมาเน่จะเป็นบทบาทอย่างไรซาร่าล่ะจะถอดเป็นตัวสำรองเลยหรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันต่อ ข้อที่3ครับ เมื่อใช้คนที่ถูกทางถูกตำแหน่ง ก็ได้เห็นครับว่าฟาบินโญโคตรโดดเด่น เกมล่าสุดครับเจนคล็อปใช้งานฟาบินโญในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 6 กองกลางตามที่เขาถนัดหลังจากที่ตลอดช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ต้องขยับ ฟาบิโญต่ำไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็น ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดแต่พอเขามาเล่นในตำแหน่งที่มันใช่และมันถูกต้อง มันเลยทำให้ฟาบินโญ เป็นตัวเองมากขึ้นและทำให้แผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลดูแข็งแกร่งแน่นปึกทันตาเห็นทันทีครับแล้วมันยังส่งผลไปให้เตียโกกันตาร่าและจีนี่มาราดุม2มิดฟิลด์ที่เหลือสามารถยกระดับในการเล่นของตัวเองได้เป็นอย่างดีและไม่ต้องสงสัยครับนี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญและเป็นแง่บวกสำคัญมากๆที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเดินเครื่องไปข้างหน้าจับมือกันเดินอย่างมั่นคงเมื่อแดนกลางมันสมดุลและแข็งแกร่งอย่างที่ได้เห็นจากเกมล่าสุด ข้อที่ 4 ครับ ความเชื่อใจในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง โอซานคาบักหายเจ็บกลับมาเป็นคู่ตัวจริงกับทางด้านเนสฟิลิปแล้วคล็อปก็เลือกใช้คู่นี้ทันที เพราะเขามองว่าเซนเตอร์แบ็กอาชีพย่อมดีกว่าเซนเตอร์แบ็กจำเป็น และฟาบินโยสมบูรณ์แล้วมาเลยทำให้คล็อปไม่ต้องคิดมาก คล็อปก็เลยเลือกเนสฟิลิปกับโอซานคาบักและจากที่ได้เห็นทั้งคู่เล่นได้พอใช้ครับเล่นได้โอเคเลยแหละอาจจะไม่ใช่เกมที่มันสมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่ใช่เกมที่เลวร้ายแต่อย่างใด และ 2 คนนี้ก็ช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทเป็นนัดที่ 2 จากการออกสตาร์ทร่วมกัน 2 เกม สิ่งที่ได้เห็นจากคู่นี้มีอะไรบ้างครับ แน่นอนครับเนสฟิลิปแข็งแกร่งมากครับ แม้ว่าสปีดต้น หรือว่าความปราดเปรียวความรวดเร็ว จะเป็นจุดด้อยครับ แต่สิ่งที่เขาได้เติมและก็ได้เพิ่มให้กับทางลิเวอร์พูลก็คือในเรื่องของลูกขยัน ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท การเข้าบอลแม่นแท็กเกิลหนักๆ และลูกกลางอากาศ ไว้ใจได้เสมอ เขาเก็บแบบเรียบวุฒเลยนะครับสำหรับเนสฟิลิปในสิ่งเหล่านั้น ซึ่งแน่นอนครับต้องยอมรับว่าการเล่นของเนสฟิลิปมันน่าจะเป็นแสงสว่างให้กับคล็อปในการที่ไม่ต้องคิดมากละ เนสฟิลิปเนี่ยแหละครับยืนพื้นไปเลย ส่งลงเล่นไปเลย อาจจะเจอกับบอลที่มันเร็วๆแต่ ต้องไปเคี่ยวเข็นทางด้านของโอซันคาบักให้ไป cover ในสิ่งที่เนสฟิลิปเป็นจุดด้อย แล้วเกมล่าสุด โอซานคาบักสามารถ ดักทางการวิ่งของ ยูซูฟนะครับของทางด้านลับซิกได้มันเลยทำให้คู่นี้แหละ น่าจะเป็นคู่ที่คล็อปต้องยึดมั่นและเดินหน้าต่อเนื่องในช่วงเวลาที่เหลือ เพื่อเปิดทางให้ฟาบินโญได้เล่นเป็นตัวของตัวเองครับในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 6 หน้าคู่เซนเตอร์ แล้วมันจะทำให้ส่วนต่างๆ ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้าน สมดุลกันไปเองครับ ข้อที่ 5 ครับ นี่คือร่างทรงร่างจริงของเตียโก อากันตารา อย่างที่ผมบอกไปนะครับเซนเตอร์เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ 2 คน ฟาบินโยขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 6 มันส่งผล cannon ไปถึงส่วนต่างๆของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลาง และเป็นผู้เล่นที่ชื่อว่าเตียโก อัลกันตาราเกมนี้เป็นเกมที่เตียโก้สร้าง Impact ในแดนกลางทันทีครับ นี่คือตัวตนของเตียโก้ที่ทั้งคล็อปและแฟนเดอะคล็อปเนี่ยอยากจะเห็น เตียโก้รับหน้าที่เป็น playmaker หรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกยืนสูงมากกว่าเดิมครับ และเขาเองเนี่ยคอยสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างอิสระเสรี และมีช็อตน่าประทับใจและเกือบจะยิงประตูได้ด้วยจากลูกยิงแบบ overhead kick หรือลูกยิงแบบถ้าจะมองอีกทางหนึ่งก็คือกระโดดแบบ scissor kick นะฮะ ตรงนั้นไปติดเซฟปีเตอร์กูลักซี่อย่างน่าเสียดาย แต่ภาพรวมแล้ว เตียโก้ อัลกันตาราทำได้ดีมากๆ มันทำให้เกมข้างหน้าไหลลื่น และมีความลงตัวมากขึ้น ข้อที่ 6 ครับเซอร์ไพรส์จากมหาเทพโอริกี้นี่คือสิ่งที่โค้ช และแฟนบอลต้องการจะเห็น ตัวรุกเล่นอย่างไร พอมาเป็นตัวสำรองเล่นแบบไหนตรงนี้มันสำคัญครับ ตัวสำรองต้องสามารถที่จะคลิกแล้วก็ลิงก์ sync กับทางด้านของตัวจริงให้ได้ แล้วก็จะทำอย่างไรครับเพื่อประสานงานกับคนอื่นๆให้ได้ โอริกี้สามารถทำได้ อันนี้ต้องชมต้องยกนิ้วให้เขา เป็น combination play ระหว่างซาร่าโอริกี้และมาเน่บวกลูก 2-0 โอริกี้ได้บอลด้านขวา ลงมาแป๊บเดียว เปิด cross บอลสุดสวยให้กับมาเน่กระทุ้งประตู 2-0 ครับ ตรงนี้ครับเป็น combination play ที่คล็อป The Kop อยากจะเห็น และอยากจะเห็นจากตัวโอริกี้มากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างน้อยครับมันคือสัญญาณบวกที่เราได้เห็นว่าโอริกี้พร้อม ในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือทีมได้ ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งครับ และข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 สิ่งที่ต้องระวังของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ แง่บวกมีไปแล้ว เราลองมาดูแง่ที่ต้องระวังและเป็นแง่ลบจากทีมลิเวอร์พูลบ้าง หนึ่งเลยครับยังไม่สามารถที่จะผ่อนคลายใด ๆ ได้ เพราะว่าอะไรไลป์ซิกเป็นบอลทรงเดียวกันกับลิเวอร์พูล เล่น pressing เหมือนกัน เปิดพื้นที่ว่างในด้านหลังเหมือนกัน ตรงนี้มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสในการเข้าทำหลายต่อหลายครั้งจากเกมเมื่อคืน แต่น่าเสียดายที่กองหน้าไม่คมพอไม่งั้นนี่โอ้โห ยิงมากกว่า 2 ลูกแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องมองไปในอนาคตข้างหน้าก็คือว่า พอเจอไลป์ซิกแล้วเดี๋ยวลิเวอร์พูลต้องไปเจอกับทีมอื่นๆที่ไม่ได้เล่นเหมือนไลป์ซิกเลย อย่างเช่นเกมล่าสุดที่จะต้องเจอเนี่ยก็คือเจอกับวูฟตันเวลเลอร์สทีมนี้เล่นได้เหนียวแน่นกว่า เล่นเกมรุกมากกว่าไลป์ซิกตรงนี้ครับลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรในการที่จะเจาะประตูทางด้านของไลป์ซิกล่ะ ต่อมาครับในเรื่องของคู่เซนเตอร์แน่นอนครับต้องยืนระยะให้อยู่ นี่คือเกมยุโรป แต่ถ้าคุณเจอกับเกมพรีเมียร์ลีกมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คุณต้องเจอกับบอลที่มันแตกต่างกันไป บอลที่มันมีทั้งลูกกลางอากาศ บอลที่มันมีทั้งลูกของการโจมตีการเข้าทำลูกบนพื้น ความเร็ว เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ บอลพรีเมียร์ลีกมันเพียบไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดครับ ดังนั้น2เซนเตอร์คู่นี้ต้องยืนระยะให้ได้ ไม่ใช่ว่าดีนัดนี้แต่นัดหน้าออกทะเลแบบนี้มันรับไม่ได้ครับ ข้อต่อมา 3 ตัวเข้าทำต้องคมกว่าเดิมครับ จับทิ้งขว้าง ยิงนกตกปลาแบบในครึ่งเวลาแรกเนี่ย มันคงจะไม่ดีนักครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ เกมในพรีเมียร์ลีกคุณต้องเจอกับพวกบรรดารถบัสวาง 2 ชั้น คุณจะทำอย่างไรในการที่จะเจาะประตูทีมเหล่านั้น ตรงนี้ครับคือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเจอร์เก้นคล็อปแต่อย่างน้อยๆครับมันคือสัญญาณบวกสัญญาณดี สำหรับที่กลับมาคว้าชนะในเกมที่ต้องคว้าให้ได้ นั่นคือ 7 ประเด็นสำคัญครับ ยังไงถ้าฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์จาก Eka Channel นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะครับ รถยนต์ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ สัมผัสด้วยตนเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างๆ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life. ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมา